สนับสนุนโดย ใหม่ Profita by LH Bank แอปซื้อขายกองทุนที่ครบครัน ให้ทุกจังหวะลงทุนเป็นเรื่องง่าย โหลดเลยที่ App Store และ Play Store
ทุกวันจันทร์ที่รายการเศรษฐกิจ Insight นะครับเรามีนัดฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญจาก LH Bank Advisory ครับตอนนี้ปัจจัยใหญ่ๆที่ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจทั่วโลกรวมถึงเศรษฐกิจประเทศไทยมีทั้งไวรัสสายพันธุ์ใหม่อย่างโอมิครอนเงินเฟ้อที่เร่งตัวมากขึ้นเรื่อยๆขณะเดียวกันแนวโน้มของนโยบายการเงินน่าจะเข้มงวดมากขึ้นด้วยนะครับสิ่งนี้ส่งผลกระทบกับทิศทางการลงทุนอย่างแน่นอนเดี๋ยววันนี้เราจะต่อสายพูดคุยเพื่อที่จะร่วมกันปรับพอร์ตการลงทุนไปกับผู้เชี่ยวชาญจาก LH Bank แต่ตอนนี้ไปฟังคุณทวีรัตน์วิเคราะห์ให้ฟังกันก่อนครับ
กลับมาติดตามกันต่อนะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามค่ะว่าเศรษฐกิจโลกตอนนี้เนี่ยที่เรากังวลใจกันมันมีความเสี่ยงเยอะนะคะผู้ประกอบการก็ต้องประคับประคองธุรกิจของตัวเองให้รอดพ้นจากภาวะความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นจะพาคุณผู้ชมมาคุยกันถึงเรื่องของ stagflation นะคะ stagflation เนี่ยมันเป็นภาวะที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นมันคือภาวะที่บวกกันสองอย่างระหว่างเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นซึ่งจริงๆแล้วปกติเงินเฟ้อเนี่ย ถ้าจะให้ดีมันควรจะไปพร้อมกับเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้นแต่ถ้าหากว่าเงินเฟ้อหมายถึงของมันแพงขึ้นมันเกิดขึ้นพร้อมๆกับเศรษฐกิจที่มันยังไม่โตมันอาจจะชะลอตัวลงมีอัตราการว่างงานสูงสองอย่างนี้เกิดมาเจอกันพอดีแล้วเกิดขึ้นพร้อมกันเราเรียกว่า stagflation เป็นภาวะที่แก้ได้ค่อนข้างยากนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะเงินเฟ้อในเศรษฐกิจไทยอะไรที่แตกต่างอะไรที่เราควรจะรู้และอะไรที่เราไม่อยากจะเจอแล้วจะเจอไหมนะไปดูกราฟิกแรกกันก่อนค่ะ พาผู้ชมไปดูหน่อยนะคะถ้าเราไปดูตั้งแต่ปี หกสี่ เทียบกับปี หกสาม ราคาวัตถุดิบในฝั่งของผู้ผลิตเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นนะคะสูงขึ้นแต่ว่าเขายังไม่สามารถส่งผ่านต้นทุนเหล่านั้นไปยังทางด้านของราคาฝั่งผู้บริโภคได้สักเท่าไหร่พูดง่ายว่าฉันเจอต้นทุนวัตถุดิบที่แพงขึ้นยังไม่สามารถส่งผ่านไปยังผู้บริโภคได้มากนักนะคะอันนี้แหละเป็นปัญหาเพราะอะไรมันทำให้ต้นทุนการผลิตเขาน้อยลงกำไรของเขาก็จะน้อยลงแต่ถ้าหากธุรกิจไหนสามารถส่งผ่านพอจะส่งผ่านไปได้บ้างสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้บริโภคซื้อของได้น้อยลงเพราะว่ากำลังเงินของเขาในมือเนี่ยมันเหมือนมีมันของมันแพงขึ้นมันซื้อได้น้อยลงยอดขายของผู้ผลิตก็จะน้อยตามไปด้วยสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมีการคาดการณ์ค่ะว่าเศรษฐกิจสหรัฐในช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาก็เจอความยากนะคะเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐที่เราคุยกันเนี่ยมันไต่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจนเกิดความกังวลใจ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคมเราดูกันหน่อยค่ะนี่คือภาพที่ให้เห็นเนี่ยนะคะว่าเงินเฟ้อมันเกิดขึ้นนะคะซึ่งมันตรงข้ามกับทิศทางของเศรษฐกิจของสหรัฐตัวกราฟสีน้ำเงินตัวนี้คือภาพของเงินเฟ้อตัว ซี พี ไอ นะคะที่มันสูงขึ้นมาเนี่ยนะ เงินเฟ้อมันสูงขึ้นขณะเดียวกันตัวเลขเศรษฐกิจเขาก็ดิ่งลงตรงข้ามกัน อันนี้คือภาพที่หลายคนมองอ้าวแล้วอย่างนี้มันจะเกิดภาวะ stagflation ที่สหรัฐอเมริกาหรือเปล่า ก็มีนักวิเคราะห์หลายท่านก็มองเหมือนกันนะคะว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นหรอกถามว่าเหตุผลที่ว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะอะไร คือแม้ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะเจอภาวะชะงักงานพอสมควรนะคะแต่ว่า กิจกรรมทางเศรษฐกิจของเขาเนี่ยก็ยังคงเดินไปได้เรื่อยๆนะคะยังคงเดินอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะมีการปิดเมืองเพื่อคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่เขาก็ปิดพังบางส่วนแถมแรงสนับสนุนนโยบายการเงินการคลังเขายังมีอย่างเต็มที่ค่ะก็ส่งผลให้มีการขยายตัวของตลาดแรงงานและก็ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่ฟื้นตัวขึ้นมานั่นคือเหตุผลที่นักวิเคราะห์หลายท่านบอกว่าอเมริกาเนี่ยอาจจะไม่เจอ stagflation หรอกและถ้าย้อนกลับมาล่ะช่วงนี้เนี่ยภาพเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันเริ่มส่งผ่านมายังทางด้านของแถวอาเซียนรวมถึงประเทศไทยด้วยเงินเฟ้อจะส่งมาทางนี้บ้างนะก็เริ่มเห็นภาพชัดขึ้น เราจะไม่เกิดภาวะ stagflation อย่างอเมริกาหรือเปล่านักวิเคราะห์หลายท่านก็บอกเหมือนกันแม่มันฟันธงได้ยากจริงๆเพราะอะไรประเทศไทยมันก็มีความเสี่ยงอยู่หลายข้อเหมือนกันนะคะหนึ่งคือถ้าเราไปดูกราฟิกถัดไปค่ะตัวเลขสัดส่วน จี ดี พี ของไทยเนี่ยนะคะมันมาจากส่วนประกอบหลายส่วนแต่หลักๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวสีน้ำเงินตรงนี้คือมาจากภาคการผลิตภาคการผลิตบ้านเราเนี่ยนะคะก็ต้องมีเรื่องของราคาพลังงานมาเป็นส่วนประกอบและราคาพลังงานมันก็ดีดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะปลายปีที่ผ่านมาถีบตัวสูงขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะคะเราเห็นภาพชัดมากตอนนี้แปดสิบกว่าเหรียญแล้วมันเป็นต้นทุนสำคัญค่ะและตอนนี้เนี่ยปัจจุบันผู้ประกอบการก็ยังไม่สามารถส่งผ่านต้นทุนเหล่านี้เนี่ยนะคะไปยังสินค้าของคนได้มากนักอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องแบกรับนะคะเอาอย่างนั้นถ้าไปดูภาคบริการล่ะภาคบริการที่เป็นกลไกสำคัญของบ้านเราก็ยังไม่เต็มที่ค่ะเพราะว่าอย่างการท่องเที่ยวเราก็รอนักท่องเที่ยวจีนซึ่งเขาก็ยังไม่มาเที่ยวนะคะประเทศจีนเขายังไปปล่อยนักท่องเที่ยวเขามาบ้านเรานี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหนึ่งข้อแรกข้อสองการบริโภคภายในประเทศยังไม่ฟื้นตัวทางด้านของ ไอ เอ็ม เอฟ มีการคาดการณ์เศรษฐกิจโลกนะคะปรับตัวลดลงค่ะจาก สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะต้นปี สองพันยี่สิบสอง เราเจอเรื่องของโอมิครอนอีกอันนี้เป็นเรื่องของเซอร์ไพรส์นะคะเรียกว่า downside surprise ทางด้านของเศรษฐกิจนะคะที่ทำให้เรากังวลใจกันมันก็มาสะดุดเรื่องของเศรษฐกิจนะคะประเด็นที่สามโรคแพร่ระบาดของไวรัสในสุกรโรคระบาดต่างๆเนี่ยนะในสุกรภัยแล้งอีกตัวหนึ่งที่มันจะเป็นวัฏจักรนะคะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันขึ้นตามฤดูกาลซึ่งจะเจอกันในไตรมาสสองสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้คาดการณ์ว่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประเทศไทยนะคะกับการต้องดูซิว่าเราจะประคับประคองเศรษฐกิจไม่ให้เจอกับภาวะ stagflation ได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ครับเราต้อง พูดคุยกับผู้อำนวยการสำนักผลิตภัณฑ์การลงทุนของ LH Bank นะครับ ดร.กวิน ภู่พกสกุล อยู่ในสายกับเรา สวัสดีครับ ดร.กวินครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
ครับ ดร.กวินครับ เอาส่วนแรกก่อนเลยนะครับ คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายครับ ตอนนี้ทุกคนก็คาดการณ์หมดว่าเฟดน่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย สี่ ครั้ง ห้า ครั้งก็ว่ากันไป แต่บ้านเรากนง.น่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยทั้งปี ดอกเบี้ยนโยบายอาจจะไม่น่าห่วง แต่เรื่องเงินเฟ้อจะกดดันกับทิศทางนโยบายการเงินบ้านเรามากน้อยแค่ไหนครับ
ครับคงต้องเรียกนะครับว่าปีนี้เป็นปีที่ท้าทายของธนาคารกลางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแม้ว่าภาพกว้างในโอกาสในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของประเทศไทยเนี่ยจะยังคงอยู่ในระดับต่ำเนื่องจากว่าเศรษฐกิจไทยอาจจะยังไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่แต่ว่าความแตกต่างของ การฟื้นตัวในเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รวมถึงการส่งสัญญาณการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางจากการประชุมใน ในเดือนมีนาคมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยจะส่งผลให้ การขึ้นดอกเบี้ยนะครับในเดือนมีนาคมเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับรวมถึงตัวการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะมีแนวโน้มของการทำนโยบายที่ค่อนข้างแข็งกร้าวมากขึ้นนะครับซึ่งจะทำให้ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐในสิบในอายุสิบปีเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มปรับตัวสูงมากขึ้นกว่านี้นะครับในช่วงเวลาถัดจากนี้เนี่ยซึ่งจะทำให้หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่าผลกระทบของการปรับตัวของผลตอบแทนอัตราพันธบัตรรัฐบาลสิบปีเนี่ยจะเข้ามากระทบต่อพันธบัตรรัฐบาลไทยนะครับในช่วงอายุสิบปีซึ่งเป็น ตัวของดอกเบี้ยระยะยาวนะครับจากผ่านทิศทางของฟันโฟเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยภายใต้การสถานการณ์การเติบโตต่ำเช่นนี้เนี่ยการเลือกที่ จะปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อสู้กับเงินเฟ้อเนี่ยทางของธนาคารกลางประเทศไทยเนี่ยทาง LH Bank Advisory ยังมองว่าไม่ยังไม่น่าใช่หนทางที่ดีมากนักนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย output gap ของเศรษฐกิจไทยเองยังติดลบค่อนข้างมาก ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องหวังพึ่งกับนโยบายการคลังเป็นหลักนะครับในช่วงของครึ่งปีแรกเนี่ยเช่นผ่านพวกโครงการการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศต่างๆนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจเองเนี่ยมันฟื้นตัวกลับมาได้รวดเร็วแล้วก็สัมพันธ์กับเงินเฟ้อที่ปรับตัวขึ้นมากกว่าการที่จะไปปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นนะครับแล้วก็ไปชะลอการเติบโตของประเทศลงนะครับ
ค่ะ แต่ที่ถ้าเรามองไปยังการเติบโตของการค้าโลกที่มันฟื้นตัวมากขึ้น อันนี้น่าจะเป็นอานิสงส์สำหรับประเทศไทยด้วยไหมคะ
ส่วนหนึ่งคงต้องบอกนะครับว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังคงมีความโชคดีในช่วงของเปิดปีมานะครับหนึ่งเลยเนี่ยปัจจุบันเองเนี่ยการสนับสนุนปัจจัยจากตลาดการค้าโลกเนี่ยที่เริ่มขยายตัวเนี่ยมักจะทำให้ภาคส่งออกของไทยเนี่ยฟื้นตัวตามตลาดโลกได้ได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า ต้องบอกว่า ปัจจัยปัจจัยดังกล่าวนะครับในช่วงในเรื่องของการส่งออกเนี่ยก็อาจจะ ไม่ได้เป็นปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในช่วงหลังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับในในฝั่งที่สองเนี่ยต้องบอกว่าค่าเงินบาทที่อยู่ในทิศทางแข็งค่าในช่วงของสามสัปดาห์แรกในปี สองพันยี่สิบสอง หรือช่วงต้นปีเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลของกระแสเงินทุนที่ไหลเข้าประเทศไทยนะครับเพื่อหลบความผันผวนที่เกิดขึ้นในตลาดการเงินโลกเนี่ยจะช่วย ลดความรุนแรงของเงินเฟ้อของราคาน้ำมันโลกที่ปรับตัวขึ้นในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยในความโชคดีเองเนี่ยต้องบอกว่าความโชคร้ายของเรายังเป็นเรื่องของโครงสร้างนะครับโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่มีการพึ่งพาตลาดต่างประเทศค่อนข้างสูงนะครับโดยเฉพาะกับจีนเนี่ยทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจไทยในปีนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นภาพของการส่งออกอาจจะยังไม่ได้มีการพัฒนาตัวหรือมีการฟื้นตัวได้อย่างเต็มที่นะครับเอ่อเราคาดการณ์นะครับว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยที่จะเข้ามาอย่างเร็วที่สุดนะครับน่าจะเป็นในไตรมาสสามนะครับของปีนี้ซึ่งจะทำให้ ตัวการคาดการณ์ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อยู่ประมาณสัก แปดถึงสิบ ล้านคนเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัวเลขสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งอาจจะไม่ได้สามารถหนุน จี ดี พี ของไทยให้เติบโตได้ดีมากขึ้นในในในปีนี้มากเท่าไหร่นะครับในส่วนของ เรื่องของการส่งออกเนี่ยเนื่องจากว่าประเทศไทยเองเนี่ยหรือการผลิตไทยเองเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของห่วงโซ่คุณค่าของจีนนะครับซึ่งจะทำให้การที่จีนเองยังไม่สามารถเปิดเปิดประเทศได้รวมถึงการที่การผลิตเองไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่เนี่ยจะทำให้การส่งออกของไทยส่วนหนึ่งยังต้องเผชิญปัญหากับที่จีนเองเนี่ยยังคงปิดประเทศอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยประเด็นสำคัญที่เป็นความท้าทายของการดำเนินนโยบายการเงินในเศรษฐกิจไทยที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเนี่ยคงอยู่ที่ ครึ่งปีแรกนะครับในการระดมนโยบายต่างๆเพื่อฟื้นสถานการณ์แล้วก็ ในในการฟื้นสถานการณ์นะครับภายใต้สถานการณ์ตลาดการเงินโลกที่ยังคลุมเครือนะครับแล้วก็เศรษฐกิจจีนที่ยังไม่ได้ไม่ได้ฟื้นกลับมานะครับซึ่งทางเราเองเนี่ย LH Bank Advisory ยังคาดการณ์ว่าความชัดเจนต่างๆจะเกิดขึ้นในครึ่งปีหลังนะครับใน การดำเนินนโยบายการเงินในประเทศพัฒนาแล้วนะครับรวมถึงความพร้อมในการเปิดประเทศของจีนอีกครั้งซึ่งจะเป็นตัวกำหนดฟันโฟและก็เงินลงทุนที่จะเข้ามาในตลาดหุ้นเอเชียรวมถึงความผันผวนที่อาจจะลดลงได้นะครับในช่วงครึ่งปีหลัง
ครับดรกวินครับ ครึ่งปีแรกที่เราจะอยู่กับความผันผวนแบบนี้ไม่แน่นอนแบบนี้ทาง LH Bank Advisory มีคำแนะนำสำหรับนักลงทุนยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วในครึ่งปีแรกเองเนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่เราเคยคุยกันไปครั้งที่แล้วนะครับผมคิดว่าตัวของบอนด์ยิลด์เองที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างตลอดนะครับรวมถึงราคาหุ้นในฝั่งของสหรัฐอเมริกาเองที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ทำให้ตัวของราคาเองเนี่ยยังคงมีความผันผวนอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างนั้นเนี่ยในช่วงสั้นเองเนี่ยในภาพของตลาดทุนคงต้องบอกว่า ตลาดไหนที่ค่อนข้างถูกเนี่ยรวมถึงประเทศไทยอย่างเงี้ยนะครับที่มีนโยบายแล้วก็ความผันผวนเองที่ค่อนข้างต่ำรวมถึงการรับ ความผันผวนจากตลาดโลกในช่วงต้นปีที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยเองก็ยังเป็นหนึ่งตลาดที่ยังคงน่ายังยังคงดูน่าสนใจนะครับเพียงแต่ว่าการที่ไปแตะ หนึ่งพันแปดร้อย หรือ หนึ่งพันเก้าร้อย ตามที่เราคาดเนี่ยยังไงก็คงต้องรอการคาดหวังนะครับว่าทาง นโยบายเองที่มันจะช่วยมาสนับสนุนเนี่ยมันจะสามารถทำให้เห็นโกรทเนี่ยเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ช่วย cushion ตัวของภาพเงินเฟ้อเนี่ยได้ดีขนาดไหนนะครับเนื่องจากว่าอย่าลืมว่าเรา ในปีในไตรมาสหน้านะครับหรือไตรมาสสองเนี่ยจะเป็นไตรมาสที่ เราคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับถ้าโกรทมันวิ่งตามไม่ทันในไตรมาสสองเนี่ยอาจจะมีสร้างผลกระทบให้ฟันโฟลของทิศทางตลาดหุ้นไทยไหลออกได้เพราะฉะนั้นยังไงผมยังเชื่อว่าในไตรมาสหนึ่งนี้เนี่ยประเทศไทยเองยังตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยยังเป็นตลาดหุ้นที่ยังดูน่าลงทุนนะครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณดรกวินครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ
ครับดรกวิน ภู่พกสกุลครับผู้อำนวยการสำนักผลิตภัณฑ์การลงทุนธนาคารแลนด์ แอนด์ เฮ้าส์จำกัดนะครับก็ประเมินว่าณตอนนี้อาจจะมีผลกระทบถ้าเกิดการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐจริงที่มีผลต่อการเคลื่อนย้ายของเงินทุนรวมถึงอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรระยะยาวแต่ณตอนนี้คำแนะนำจากความไม่แน่นอนของปัจจัยต่างๆตอนนี้ก็คือ ตลาดหุ้นไทยยังเป็นทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจในช่วงนี้ครับคุณทวีรัตน์ครับ
ค่ะในเรื่องของการลงทุนเราจำเป็นจะต้องมีการอัปเดตข้อมูลอยู่เสมอนะคะและเพิ่มความคล่องตัวของเราอยู่เสมอด้วยตอนนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเพิ่มเติมค่ะเพราะว่าเรื่องของการลงทุนต้องทำให้เป็นเรื่องง่ายนะคะด้วยแอปพลิเคชัน Profita by LH Bank ค่ะก็จะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการซื้อขายสับเปลี่ยนกองทุนก็จะตอบโจทย์ทุกความต้องการที่หลากหลายนะคะมาพร้อมกับฟีเจอร์เด่นค่ะช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยลงทุนได้อย่างมือโปรนะคะซื้อขายสับเปลี่ยนกองทุนได้สะดวกค่ะโดยกองทุนก็จะแนะนำโดยทีม LH Bank Advisory ค่ะผู้เชี่ยวชาญที่จะทำการคัดสรรกองทุนนะคะที่มีผลประกอบการเด่นจากหลากหลายบลจ.ชั้นนำคุณผู้ชมสามารถเปรียบเทียบกองทุนพร้อมๆกันได้มากถึงสิบห้ากองทุนค่ะแล้วก็มีการแจ้งเตือนกำไรขาดทุนทันทีนะคะจะเป็นการสร้างวินัยการลงทุนแบบประจำได้ทั้งแบบรายสัปดาห์รายเดือนนะคะด้วยระบบ ดี ซี เอ ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถค้นหากองทุนที่สนใจนะคะแล้วก็ดูข้อมูลผลประกอบการดำเนินการย้อนหลังได้ง่ายๆค่ะพร้อมสรุปข้อมูลพอร์ตอย่างมือโปรนะคะคุณผู้ชมสามารถสร้างประสบการณ์การลงทุนด้วยมือโปรด้วยตัวเองได้แล้วตั้งแต่วันนี้ค่ะเพียงแค่การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ App Store นะคะหรือ Play Store ค่ะแล้วก็ลงทะเบียนเพื่อใช้งานสำหรับลูกค้าใหม่ของธนาคารสามารถยืนยันตัวตนเพื่อเปิดบัญชีกองทุนได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LH Bank ทุกสาขาหรือโทรไปที่ หนึ่งสามสองเจ็ด ค่ะ
และทุกวันจันทร์เราก็จะกลับมาฟังคำแนะนำด้านการลงทุนจาก LH Bank Advisory นะครับช่วงนี้พักก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามเศรษฐกิจ Insight กันต่อครับ